เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งนะกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับผมก็อย่างที่เห็นตรงข้างหน้านี้เลยก็คือรวมพลคนย้อมผมนะครับผมวัยรุ่นหัวแดงมาเยือนพวกคุณแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาเอาใจสาวก Super Saiyan God กันเลยทีเดียวนะสังเกตได้ว่าทุกคนนี่เป็นร่าง God หมดเลยแต่ข้อเสียของทีมแบบนี้ก็คือมันได้แค่เน้นเท่นะประสิทธิภาพการใช้งานก็มีอยู่บ้างแหละแต่ว่ามันจะหาคู่ลิงก์ยากเพราะว่าอย่างรู้กันว่า Super Saiyan God เนี่ยไอ Goku God เนี่ยมันจะนำโด่งมาเลยเพราะว่ามันแปลงได้แค่มัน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 เป็นตัวหลักที่แปลงเป็นร่าง God ได้คนคนเดียวแล้วแบบไม่กี่คนนะฮะ Vegeta God ก็มีแค่ภาคเดียวคือภาค movie เพราะว่ามันก็โผล่มาแค่นี้ในอนิเมะเนาะในพวกแอนิเมชันเนี่ยมันจะไปโผล่ตอนช่วงมังงะมากกว่าซึ่งมังงะมันก็ยังไม่ได้มีแอนิเมชันต่อภาคซูเปอร์ต่อยังไม่มาก็เลยได้แค่ Vegeta God ของภาค movie โบลี่ไปก่อนก็เลยจะมีตัวที่แบบว่าทำหน้าที่คอยแชร์ link skill เนี่ยแค่สองตัวเลยก็คือ Vegeta God แล้วก็ตัวของเจ็ดปีจริงๆอ่ะผมสามารถยืมตัวเพื่อนเป็นเจ็ดปีเพิ่มก็ได้นะเอามาลิงก์กับพวก Goku God อื่นๆแต่ว่าผมคิดว่าเรายืมตัวเพื่อนเป็น Goku God เหลืองดีกว่าอย่างน้อยก็เป็นของใหม่นั้นได้สัมผัสของใหม่ก็ย่อมดีกว่าของเก่าอยู่แล้วนะฮะก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเราจะเล่นผ่านด่านจาเนมบ้าเลโซนได้ไหมผมจะไปขอเล่นในด่านนี้แล้วกันผมไม่อยากไปเล่นด่านที่มันตึงกว่านี้แล้วเดี๋ยวมันจะผ่านไม่ไหวเอาเซตหน้าตาทีมก็ประมาณนี้นะครับผมใช้เป็นไอเทมของบูมาที่ทำการ support บวก เอ ที เค Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn แล้วก็ support Memory เนี่ยก็เป็นของบูมาเหมือนกันอันนี้เป็นเอาไว้ช่วยในการรีเลือดนะครับตอนเราเลือดต่ำหรือว่าผ่านเวลาไปสี่ turn เนี่ยมันก็จะสามารถรีเลือดขึ้นมาได้นั่นเองเอาไว้ตอนแบบสถานการณ์คับขันนะครับผมเปิด turn แรกได้ค่อนข้างจะโอเคเลยผมชอบในการเปิดมา turn แรกแบบนี้มากๆอย่างน้อยมีคู่ลิงก์อะเนาะเออคู่ลิงก์มีก็ดีแหละอะไรอะไรมันก็สบายไปหมดโอเคอย่างนี้แล้วกันเราก็ทำการกดไอเทมไปเลยนะเพราะว่าเราเอามาเพื่อรีบเร่ง speed อยู่แล้วนะครับผมเราจะไม่ต้องมาใช้ไอเทมแบบเดิมๆตลอดไปนะไอเทมวิสป้องกัน damage เนี่ยเราไม่ใช้เราใช้เป็น buff damage buff defense เปอร์เซ็นต์ไปเลยให้มันรู้ร้อนรู้หนาวเจ้าจาเนมบ้าจัดไปครับเร่ง damage เร่ง defense ขนาดเพิ่ม defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Vegeta ยังแสนสี่เลย Vegeta มันต้องโดนโจมตีก่อนน่ะและที่แย่ก็คือแม่งโดนโจมตีเสร็จปุ๊บมันไม่รู้มันติดการ์ดหรือเปล่าครับ Vegeta มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการการ์ดถ้าโดนตีแล้วการ์ดไม่ทำงานก็คือโดนแรงๆตายๆไปเลยไม่ต้องสืบอืมเก้าล้านขนาดไม่ได้ลิงก์กับเจ็ดปีตีเก้าล้านได้นะพลังของ support item ต่อยท้องมันเอาให้น่วมได้เป็นหลอดหนึ่งอะไม่ยอมไม้ตายใส่ช่องแรกเพราะว่า Vegeta God โดนแน่ๆเลยดังนั้นผมขอร้องแหละท่าน Vegeta เจ้าชายแห่งดาวไซยะติดการ์ดถือครั้งเนี้ยนะอย่าพลาดเลยถ้าพลาดขึ้นมานี่ชิบหายโอเคครับติดการ์ดฮะแล้วโดนไม้ตายด้วยจริงๆอือหือโดนเท่าไหร่วะเนี่ยถึงแม้จะมีการ์ดก็ตามนะแสนสองโอเคได้อยู่ครับไม่ได้แย่เกินกว่าที่เราคิดเพราะเดี๋ยวไงเรามีตัวช่วยอย่าง Support Memory คอยช่วยเหลือเราอยู่นะไม่เป็นไรได้ครับเจ็บได้แต่ห้ามถึงตายก็พอตรงนี้
これがスーパーサイヤ人ご。こんな世界があったなんてよ。そろそろオラとやろうぜ。
一対一にこだわってる場合じゃないだろう。
เรามี Super Saiyan God ถึงสามคนด้วยกันนะเมื่อกี้เออแปลงร่างจากฉาก intro ถึงสามคนด้วยกันมันช่างน่ายินดีอะไรเยี่ยงนั้นนะครับก็ให้ตัวเพื่อนแบกไปเลย ว่าแต่ทำไมลูกแก้วเหลืองมันน้อยเหลือเกินได้ข่าวว่าเองหก turn แรกเองเปลี่ยนลูกแก้วเหลืองสวยไม่ใช่เหรอ สงสัยเปลี่ยนติด <laughs> ไปอยู่เปลี่ยนข้างในฮะสีเหลืองหรือว่าไอ้ด่านนี้มันเปลี่ยนบอลได้เหรอ ก็ไม่เนี่ย ลูกแก้วแม่งแย่จัดเลยรอบนี้ไม่เป็นไรครับเราเก็บแค่สามลูกก่อนก็ได้เพราะว่าเก็บสามลูกมันเพิ่มโอกาสในการหลบยังดีที่ว่าไอ้ด่านเจนบ้ามันมันไม่ได้ห้ามเราหลบไงเราสามารถหลบได้อยู่นะครับโอเคตามนี้ ไหวแหละ นะแค่มีตัวละครคอยยืนลิงก์ให้แชร์ช่องกลางก็พอโอเคให้กับช่องหน้าและช่องหลังแหละแต่หลบโชว์ครับผมแล้วก็ตีแม้ตาย ฮะสิบล้านเลยเหรอ เฮีย อะไรคือเปิดมาตีสิบล้านเลยวะ ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห บ้าไปแล้วฮะพลังของเราลุงลิงสิบสิบล้านตีเบิ้ลก็เป็นอีกสิบล้านทำไมมันตีสิบล้านเลยวะ ปกติไปถึงขนาดนี้วะผมจำไม่ได้ว่า Goku God ปกติมันเปิดมามันมันไม่ถึงสิบล้านไม่ใช่เหรอวะ หรือเพราะเป็นดาวลุงวะ เออตอนผมทำคลิปยืมเล่นนี่ผมยืมตัวกี่เปอร์เซ็นต์มาไม่แน่ใจนะ น่ายังลิงนี่สิบด้วยซ้ำแหละอันนี้ลิงสิบดาวลุงมาเลยพลังเต็มเปี่ยมขนาดนี้ตีสิบล้านดอกแรก ของจริงจัดๆนะเก็บสามลูกคือทุกอย่างมันก็เก่งเต็มที่ของมันแล้ว แล้วเก่งหก turn ด้วยนะครับซึ่งหก turn ในด่านเจเนบ้านี่คือเพียงพอแล้วเพราะด่านเจเนบ้าเป็นด่านที่แบบว่าไม่ได้เล่นนานอ่ะเล่นแป๊บเดียวก็จบได้แหละ โก God แดงห้าล้านนะครับ Dragon Smash ต่อยพุงมัน อืมพุงเด้งๆบอกเลยว่าโดนนวดพุงกันแบบเมามันนะรอบนี้เจเนบ้า มีความสุขแน่นอนอ่ะ <laughs> เมื่อรายการนวดนวดพุงฟรีจาก Goku God แล้วก็โดนเตะเข้ามาครับรับ passive เขาไว้บ่อยๆจะได้ทำให้ตัวเขาเองได้กัน damage เพิ่มขึ้นจากไอตัวโก God แดงเมื่อกี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ ทำหน้าที่ให้เบต้าเป็นคนยืนแชร์ลิงก์ให้กับพวก Super Saiyan God ทั้งหลายนะครับ ให้ แอล อาร์ ตีไปเลย แอล อาร์ มันได้ stack ไอเดเค defense จำนวน turn ของมันก็ให้มันตีไปก่อน ส่วน God ฟ้าก็ปล่อยไปครับ ตอนนี้ God ฟ้าเราเอามาแค่ลิงก์แล้วก็เอามาแค่มันครบคอนเซปต์เฉยๆเพราะคอนเซปต์ในคลิปนี้ก็คือรวมพลคนหัวแดงนั่นเอง นะ ตัวแบกหลักๆจะเป็นตัวเพื่อนตัว แอล อาร์ แล้วก็ไอ้พวกตัวเจ็ดปีมากกว่านะ ตัวที่คอยแบบคอยถ่วงทีมก็จะมีพวกโก God ฟ้าแล้วก็ Vegeta God แดง ซึ่งก็ ระมัดระวังให้ดีมาจะในบ้าม่วงนะครับผม ยังดีที่ว่าเรามีตัวเพื่อนแล้วมันเปลี่ยนบอลเองนะครับเมื่อกี้แต่ว่าเราก็เปลี่ยนบอลกลับจากพลังของโกก็อตตัวเพื่อน active มาเรียบร้อยยังไม่ใช้ไหม เก็บไว้ก่อนไหม หรือจะใช้เลยดีเราแปลงร่างให้เจ็ดปีก่อนเพราะว่ารู้สึกไม่ดี ถ้ามาโดนแตะตัวขึ้นมาก็เจ็บอะเพราะเราไม่ได้เอา item กัน damage มาเราแค่ buff เปอร์เซ็นต์มาเฉยงั้นเราขอแปลงร่างไปเลยแล้วกันนะครับแปลงร่างแล้วก็เวลายิงท่าใหญ่จะได้ตัด action ไปเลยหมดปัญหาเรื่องการโดนแตะตัว นะ ตรงตัวเพื่อน เก็บไม่ถึงหกลูกก็ไม่เป็นไรเอาสามลูกก่อนก็ได้เพราะว่าอย่างน้อยก็ได้ เปอร์เซ็นต์ต่างๆเพิ่มขึ้นแต่หกลูกจะดีกว่านะเพราะหกลูกมันได้เบิ้ลไม้ตาย เราก็เก็บไม้ตายเข้าไปครับ แค่ตัด action ก็พอตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวรอวันเวลาที่มันจะได้กด active เฮ้ยผมลืมกด item อะ item buff เปอร์เซ็นต์ลืมกดเลย ซึ่งก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบหรอกแปดล้านเก้ารอบนี้ไป ขอเน้นๆปับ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  Dragon Smash อืมต่อยเจ็ดล้านได้เป็นหลอดหนึ่งเลยนะ หนึ่งหลอดนะเจเนบ้านะไม่ใช่เบาๆนะมันหลบเลยว่ะมันกลัวเว้ย มันโดนไปแล้วดอกหนึ่งแล้วมันชินชาแล้วโดนเมื่อกี้หลอดหนึ่งนี่กูหลบเลย โอเค ตัวเราก็ตีท่าใหญ่นะครับตัด action ไป ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นติดคีด้วยแล้วก็การันตีเบิ้ลสี่ล้านนะครับ ยังไงก็เจ็ดปียังคงเป็นตัวละครที่ดีอยู่แล้วแม่งหลบอยู่แล้วเหรอ มาเดี๋ยว turn หน้ามี turn หน้ามี แอล อาร์ God Beta God แล้วก็โก God แดงน่าจะไหวนะครับตัวแบกสองตัว เพราะว่าไอเบต้า God เรียกได้ว่าเป็นตัวเสี่ยงตีนมากกว่า <laughs> เบต้า God ถ้ามึงไม่กาดเนี่ยมึงนิ่งเลยแหละมึงทำเพื่อนตายได้ครับ โอเคแม้ตายลงโก God เขียวสบายใจ โอ้โหแสนสองจะบอกสบายใจได้ป่าวะเนี่ย แพ้ทางสีอะนะแม่งแดงชิบหาย มา item นะครับผมใช้ไปก่อนเลยฮะ เอ เค Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn ในช่วงสาม turn นี้ต้องงัดพลังทุกอย่างมาใช้ แบบนี้แล้วกัน น่าจะโอเคกว่าปะอย่างนี้ ผมว่าอย่างนี้น่าจะโอเคกว่า มาลองลุยกันทุกคน เบกาตาก๊อตติดการ์ดได้นะโอ้โหแสนห้า แรงจังเลยวะ ปุ้ยแม่ง ติดเบิ้ลไม้ตายให้หน่อยได้ไหมโอ้ ชีวิตฉัน นี่มันเรื่องตลกชัดๆทีนี้แหละเบต้าก๊อตนี่แหละครับนี่แหละนี่คือนี่คือสิ่งที่เรารอคอยกันมานานนักนานหนานะครับสิ่งที่เรากำลังรอคอยก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นข้างหน้านี้แหละมา กาดโอ้โหขอบคุณพระเจ้าที่แม่งกาด แต่ว่ายังไม่พ้นนะครับผมยังเหลือโกก็อต แอล อาร์ เพราะถ้าโกก็อต แอล อาร์ ไม่หลบมันก็สามารถมีสิทธิ์ตายได้ไง มันโดนแรงได้อยู่แล้วอะ หลบหลบทุกอย่างอะแต่ไม้ตายมาก็ต้องหลบไม้ตายนะ โอเคโอเคมันหลบหมดเลยนะครับ ทีนี้ใจจำบ้าเราเข้าสู่ช่วง phase ใช้ดาบแล้วซึ่งจะเปลี่ยนสีจากสีม่วงเป็นสีเหลืองแต่ว่าสีแดงมันเพิ่งผ่านไป turn เมื่อกี้ไงไอ้พวกเบ God โก God อ่ะผมเลยให้โก God มันอยู่ช่องหลักไปเมื่อกี้ไม่งั้นก็จะสู้ phase นี้ไม่ได้นะครับ ทีนี้ผมว่าผมจะรอดยังไงมันจะรอดยังไงวะเนี่ยเอาจริงปะ รอดไงวะให้ตัวเพื่อนเก็บไปก่อนหกลูกอ่ะ เจ็ดปีก็ยังดีได้แม้ตายอยู่นะ อืมมันจะไม่ไหวตรง God ฟ้า God ฟ้าไม่ได้เก็บ passive อะไรเลยครับทีนี้ก็ต้องวัดแล้วแหละ โอ้โหโดนไม้ตายดักหน้าเลยเจนบ้ากู มา ฟาดเข้าให้เท่าไหร่แสนแปดโดนดักหน้ามันโดนแรงอยู่แล้ว ถ้าโดนทั้งหลังไม่น่าจะเข้าขนาดนี้สิบเอ็ดล้านไปเพื่อน วินาทีแห่งการตัดสินมาถึงแล้วอืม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  Dragon Smash ผมว่าผมไม่น่ารอดนะเอาจริงป่ะ <laughs> มันจะไม่ไหวตรงไอ้ God ฟ้านี่แหละแต่ถ้าเกิดว่าตัวเพื่อนเราคึกมากพออย่างนี้เนี่ยดูดิปับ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 สิบสี่ล้านนะรอบเนี้ย ปับ ไม่คิฮะเบิ้ลธรรมดาสี่ล้านเสียดาย ด่านพอเป็นเจเนบ้าร่างโกรธแม่งกัน damage โคตรเยอะเลย ถ้าตัวเพื่อนมันติดเบิ้ลหลายๆครั้งแล้วมันติดคีนี่เราสามารถฆ่าให้ตายก่อนจะถึงช่วง God ฟ้าด้วยซ้ำนะครับเพราะเดี๋ยวมีเจ็ดปีมาคอยเสริมกำลังให้แบบนี้นี่ มีเบิ้ลไม้ตาการันตีอะไรของแม่งอยู่ ถ้าตัวเพื่อนติดเบิ้ลเมื่อกี้เนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ฆ่าได้จริงๆแหละแต่มันต้องลุ้นหลายอย่างกันไปลุ้นเบิ้ลลุ้นคีแม่งโอกาสติดมันน้อยอยู่แล้วฮะ โอเค God ฟ้ากูน่าจะลาก่อนชีวิตนี้ <laughs> ไม่รอดแบบทุกคนอันนี้ไม่ไหวฮะ แต่ว่าผมว่าโอ้โหโดนเตะแปดหมื่นมันยังพอมีสิทธิ์แทงได้นะแต่เพียงแค่ว่าเราเลือดไม่พอแค่นั้นเองน่าเสียดายมากเลยเอาจริงถ้าเปลี่ยนจาก Support Memory ของ บูมาเป็นอันนี้ก็น่าจะ work กว่าหรือเปล่าวะ ที่แบบว่า Support Movie Hero น่าสนใจนะอืมเอามาหน่อยละกันเดี๋ยวก่อนไปซื้อ <laughs> ฟิล์มเพิ่มก่อนฟิล์มกูหมดแล้วเนี่ยท่านผู้ชมไปเรามาลุยกันใหม่นะผมจับทางได้มันผ่านได้แหละมันผ่านได้เลยเว้ย เพียงแค่ว่าเมื่อกี้มันมันไม่ได้แค่นั้นเองมันขาด damage นิดนึงตัวเพื่อนนั่นคือ the แบกของเราเลยครับต้องพยายามให้ตัวเพื่อนได้ โชว์พลังบ่อยๆกำเนิดใหม่ไซยา God รอบสอง รอบแรกไม่ผ่าน และแล้วช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงอีกครั้งกับจาเนบ้าเฟสสุดท้ายของด่านเลยแล้ว ขอให้โชคดีนะครับผมสำหรับ เหล่าผู้โดยสาร Goku God ทั้งหลาย ทั้งฟ้าทั้งเขียวทั้งแดง ทุกตัวอยู่รอดปลอดภัยนะ คือลงไม้ตายใส่ Goku God เขียวเถอะจาเนบ้า ถ้านายไม่อยากทำให้เราลำบากใจก็ลงใส่ God เขียวซะเดี๋ยวนี้เหมือนกับครั้งที่แล้วยังไงล่ะ อย่าไปใส่ช่องกลางก็พอเออ ช่องสามก็ห้ามนะครับ เราบังคับจานัมบ้าตอนนี้มึงลงแค่ช่องแรกพอ มึงอย่าเหลี่ยมได้ไหม ยังไงหนึ่งสองมันไม่ใส่อ่ะโอ้โหช่องแรกตีตั้งห้าครั้งอ่ะ ช่องแรกมันตีห้าครั้งใช่ไหมห้าไม่ก็สี่ครั้งไม่ไม่ใส่ มันจะเก็บไปใส่ช่องกลางช่องสามหมอจ่อจริงๆเอาละครับผม ให้มันเป็นไปอย่างที่ใจมันอยากเป็นแล้วกันอืมไป อย่างน้อยก็ขอให้รอดก็พอเจ็บแค่ไหนก็ขอให้ห้ามตายแล้วกัน <laughs> ได้ไหมล่ะ โดนเตะโอเคไม่เข้าแต่ว่า God ฟ้าเนี่ยมีสิทธิ์โดนเจ็บแน่นอน ยังไงครับ damage มันใช้ได้แต่ว่าพลังป้องกันมันต่ำมากนะตอนนี้ฮะ ติดเบิ้ลเจ็ดล้านเก้าเอาวะ damage จัดจ้านจัดจ้านมาก damage เขาติดหลบเจนัมบ้าแม่งหลบเก่งโดนเตะสี่พันโอเคเจนัมบ้าไม่ใส่ไม้ตายนะครับโชคดีมากอันนี้ และจังหวะนี้ God เพื่อนเราจะได้โชว์พลังของเขาแล้ว มีอูได้ active ด้วยแต่ว่าไม่คุ้มนะเล่นในร่าง God ต่อ damage damage จี๊ดกว่าอืม โอเค โอเคตั้งสติไว้ มาโชว์พลังให้โลกได้เห็น ไปลุย รอบนี้ God เพื่อนได้ตีไม้ตายเป็นครั้งที่สี่พอดีแล้วก็มี item support ทำงานอยู่นะครับเป็นไปได้ก็คือ turn นี้เจเนบ้าม่วงอาจจะตายก่อนก็พูดได้ ถึงแม้ turn นี้มันจะไม่ตายเนี่ยพอมันเป็นไปร่างถือดาบเนี่ยมันก็น่าจะเกือบตายทันทีเลยนะครับผมโอเคมาตัวเพื่อนต้องโชว์แล้วล่ะ มีลิงก์รอบนี้มีลิงก์มี support damage item สิบห้าล้าน ไปเลย Let's fucking go ปับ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 กูล้างแค้นมึงแน่รอบเนี้ยอือหือหมัดมังกรของจริง ยังไงไม่จบการันตีเบิ้ลสิบห้าล้านสี่แสนถ้ามาจากกระดานนี่กูกูกรี๊ดแตกอะบอกเลยสิบห้าล้านติดเบิ้ลเพิ่มได้เกือบสิบหกล้านต่อยไม่ยั้งสิบเอ็ดล้านยังไงยังไงอือหือสิบหกล้านป่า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  sound effect กูให้เต็มที่รอบเนี้ยมาดิต่อยคนเดียวกี่ล้านไม่รู้เนี่ย <laughs> ไม่ต่อยคนเดียวสี่สิบห้าสิบล้านกูจะบ้าตาย Vegeta God มึงจะฆ่าได้ปะวะ ถ้ามึงฆ่าไม่ได้นะแล้วมึงไม่กาดนะกูตายได้นะเพื่อนโอเคสวย มันตายก่อนเป็นร่างดาบจริงเห็นไหม ผมขอยกเครดิตให้ตัวเพื่อนเลยครับผมไม่มีตัวเพื่อนเราอยู่ไม่ได้จริงฮะถึงแม้ link skill จะแชร์ไม่ค่อยดีแต่ว่า ถ้าเราได้แชร์สักคนนึงก็เพียงพอแล้วใช่ไหมเออมี Vegeta God มาช่วยแชร์แล้วแบบมันสุดยอดจริงๆนะฮะนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็บอกกันได้นะไม่ต้องเป็นคลิปรีวิวเสมอไปก็ได้จัดทีมเล่นอย่างนี้ขำๆก็ได้เพราะว่าจะได้มีคลิปแบบ เล่นแบบพวกจัดทีมตามปกติบ้างส่วนใหญ่ผมทำแต่คลิปรีวิวไงเออใครอยากดูคลิปอะไรลองเสนอมาได้นะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย